ที่เรื่องราวของเธอคนนี้ที่โดนบูลลี่ตลอดเลยนะฮะบางคนหูยบูลลี่แรงนะบอกว่าเห็นแล้วอยากอาเจียนเห็นแล้วไม่อยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงคุณแพรรี่ไพรวัลย์
จะบอกว่าพี่แพรรี่เข้าสู่ในวงการสาวงามสาวสวยเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลคือบนหัวนี่แหละค่ะนั่นคือวิกใส่ที่หัวเราแต่ไปหนักหัวคนอื่นงานนี้ไปเจอพี่แพรรี่พี่มีคนเริ่มมาที่หัวพี่แล้วนะเอาไงดีกับเรื่องนี้ถามพี่แพรรี่เชิญค่ะ
ซะงั้น ถามครับ
มีทีมค่ะ มีทีม มีสไตลิสต์มีคนดูแลเสื้อผ้าหน้าผม หนูว่าหนูแต่งแล้วสวยนะ หนูไม่หนูไม่เห็นเหตุผลว่าใครจะต้องมาบูลลี่หนูว่าไงส่วนใหญ่ก็มีเสียงชมเราไม่สามารถไปปิดกั้นได้
สวยอะ สวย อะ
คนเขาไม่ชอบเรายังไงเขาก็ไม่ชอบ เพราะว่าโอ๊ยดูผิดเพศผิดอะไร ก็ว่ากันไปแล้วแต่ใคร แต่หนูรู้สึกว่าหนูทำแบบนี้ หนูเป็นแบบนี้ หนูมีความสุขโดยตัวหนูเยอะ
แต่
สิบห้ากิโล
สิบกว่าโลเลยเหรอ
เมนแย่ๆ มีทุกวัน ฝึกออกมาไม่เห็นทำอะไร เห็นแล้วจะอ้วก ก็ไปอ้วกสิคะ ใครห้าม กินข้าวไม่ลง กินข้าวไม่ลงก็ไม่ต้องกินสิคะ ท้องใครท้องมันอะไรอย่างเงี้ย
เรารับมือกับพวกเนี้ยได้ได้เลยแหละ
หนูไม่ค่อยสนใจเลยมันหนูว่ามันไม่ได้มีส่วนอะไรที่มันจะมาแบบทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกแย่ลงไป เรามั่นใจกับตัวเราเรามีความสุข มันไม่ได้มีน้ำหนักหรือมีส่วนใดๆที่มันจะมาบั่นทอนความสุขที่เรามีอยู่ให้มันลดลง มีบางวันหนูยังแต่งชายหนูเข้าฟิตเนสหนูยังลุกชายนะ แต่ถ้าหนูอยู่คอนโดหนูอยู่ที่พักหนูก็ใส่เสื้อผ้าผู้ชายธรรมดาเลยหัวเกรียนหนูชอบตัวเองในทุกลุคปัญหาเรื่องผมเป็นปัญหาหนึ่งที่ยังคิดว่ามันยังต้องทำเพราะว่าเราเป็นคนแบบผมบาง
อ่า
หรือบางทีก็มีหมอแนะนำเรื่องจมูก ก็เดี๋ยวอาจจะดูว่าอาจจะเสริมนิดนึง เพื่อให้มันดูแบบมันมันพุ่งนิดนึง
ไม่เป็นไรพี่อะไรก็ตามที่มันเป็นร่างกายของพี่ความสามารถของพี่แล้วก็เป็นเงินของพี่ทำไปเถอะค่ะบางทีพี่เอาตัวรอดได้หนูเชื่อ
จริงๆครับอยู่ที่ความสบายใจของเราเนาะ
อืม ใช่